Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋แปะนะกับเกม Toon Shooters 2 The Freelancer กันในตอนที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับแหมเป็นเกมที่ชื่อยาวเหลือเกินนะครับเกมนี้โอเคครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำการปราบบอสกันต่อนั่นเองครับผมครั้งที่แล้วเราก็ทำการปราบบอสไปเป็นจำนวน 4 ตัวนั่นเองครับผมเจ้าบอส4ขานะครับแล้วก็เจ้าหนอนแห่งถ้ำครับผมแล้วก็ยานอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็ลูกเจี๊ยบนั่นเองสำหรับคราวนี้ก็โอ้โห <laughs> อย่างกับลงไฟฟ้าเลยครับผมโอเคครับด่านที่5นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ตอนนี้ก็มีตังค์ประมาณ 2,235 บาทนะครับเราไม่สามารถซื้อยานพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าทำการซื้อสัตว์เลี้ยงได้ครับผมตัวอะไรเอ่ยโอ้ย unlock Laser Dog ครับผมนี่ Laser Dog <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราตัวนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนี่แน่กระแทกล้ม <laughs> โอ้โหเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้รู้สึกว่าตอนนี้ก็ออกมาที่จักรวาลอันยิ่งใหญ่ครับผม เก็บตังค์ก่อน ดูสิครับตัวอะไรก็ไม่รู้เพียบ ทำลายยานอวกาศนี่เรียบร้อยมีดวงดาวอยู่ด้านล่างครับโอ้โหนี่ยานอะไรก็ไม่รู้อุ้ยยิงไม่เข้าว่ะยิงไม่เข้าอุ้ยใจเย็นนี่แน่ missile โอ้จุดอ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นี่เรียบร้อยระเบิดไปซะ <laughs> นี่แน่ทำลายด้านล่างด้านล่าง นั่นแหละครับโอ้โหรู้สึกว่าด้านหลังนี่จะเป็นจักรวาลอันยิ่งใหญ่ครับผม ค่อยๆยิงเข้าไปเอาละครับทำลายทุกยาน เรียบร้อยไม่เหลือหรออุ้ยเข้าไปชน <laughs> จะออกมาทำไมกันเยอะแยะฮะเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายขอเลือดหน่อยสิโอ้อย่ายิงฉันเลยอย่ายิงฉันเดี๋ยวฉันตาย <laughs> ยังไม่อยากตายครับผมสัตว์เลี้ยงของเรานี่ก็ยิงเลเซอร์เป็นอาวุธครับ มาใหม่แล้วครับผม ดูโฆษณาปุ๊บโอ้โหแต่ว่าสัตว์เลี้ยงฉันหายไปไหน <laughs> เฮ้ยใจเย็นโอ้โหพวกนี้มันยิงเลเซอร์เยอะมากครับผมเอาละนี่ missile ทำลายล้างโอ้ยยานลำนี้เบอร์เลอร์เทอร์ <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ทำลายทิ้งทำลายทิ้งโอ้โหที่ยืนแทบไม่มีแล้ว ที่ยืนแทบไม่มี เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เรียบร้อยยานพังครับเฮ้ยพยาบาล พยาบาลไม่ใช่สิหัวใจเฮ้ยใจเย็นโอ้โห เรียบร้อยเลือดเพิ่มครับผมใกล้จะเจอบอสแล้วสินะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเฮ้ยเจอบอสครับผมโอ้โหมาจากด้านหลังเดี๋ยวก่อน ขอแอบก่อนนะสงสัยต้องทำลายปลั๊กสีเหลืองครับผมเจ้าปลั๊กไฟ <laughs> โอเคโอเคนี่อุ้ยยิงอะไรมากระสุนวงจักรแล้วไม่โดนหรอก ดาวกระจายวงจักรครับผมอุ้ยเฮ้ยใจเย็น ปลั๊ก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  อู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิครับแหมต้องหลบให้ดีนะ มันยิงเอ้ยโอ้โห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 ส่งอะไรมาเพียบไอ้ใจเย็น นี่แน่ยิงปลั๊กทิ้งโอเคเหลืออันกี่อันแล้วไม่รู้ต้องทำลายไอ้แมงกะพรุน <laughs> อิเล็กทรอนิกส์อุ้ย เฮ้ยเกือบตายนี่ยิง missile ยิง missile อุ้ย missile หมดไอ้ใจเย็น <laughs> เอาละครับนี่ได้จังหวะ ไอ้ กลับมาแก้แค้นแล้วเพื่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงจ่อแล้วครับทีนี้เอาละเอาทำลายทุกปลั๊กทำลายทุกปลั๊กไฟ เอาละทำลายแมงกะพรุน จะหนีไปไหนเอาละนี่เรียบร้อยเสร็จไปเรียบร้อยอันหนึ่งครับผมมาเลยเพื่อนนี่เรียบร้อยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวแล้วครับผมมาเจ้าแมงกะพรุนแกจะว่ายหนีไปไหน <laughs> เดี๋ยวแกเจอ missile ฉันแน่นอนออกมาสิอย่าหดหัวนี่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับผมบอสตัวต่อไปนะครับโอ้โหหน้าตาเหมือนเตาหลอมเลยครับผม <laughs> ข้าคือปีศาจแห่งเตาหลอมเอาละตอนนี้ก็มีตังประมาณ 2,600 ครับผมอัพอันนี้เลยครับเลือดครับผมนี่แหละเป็นสิ่งจำเป็นถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผม นี่แน่โอ้โหลาวานะครับทีนี้โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนแล้วที เฮ้ยใจเย็น คราวนี้นี่แบบโอ้โหดูลูกน้องมาสิครับน่ากลัวจริงๆคราวนี้เราบุกมาที่ดวงดาวของเอเลี่ยนแห่งไฟครับผม <laughs> แต่ละตัวไม่ธรรมดาอุ้ยอย่าชนฉันสิแหมสะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> มือลั่นมือลั่นเอาละยิงหัวอุ้ยแล้วไอ้พวกนี้มันชอบกระเด็นมาใส่ครับผม เฮ้ยใจเย็นนี่ชนแล้วครับ เรียบร้อยเฮ้ย นี่เด้จอหัวอ๋อไม่ได้เว้ยต้องยิงหน้ายิงตาสักหน่อยเอ้ย <laughs> ไอ้พวกนี้ต้องหลบดีๆนะมันชอบกระจายกระจายแล้วแบบอันตรายเหลือเกินโอ้โหไอ้ไส้เดือนแดงออกมาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเอาไปให้ปลาหมอกินเลยโอ้โหก้อนลาวะ ไม่โดนหรอกเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้โหโหดร้ายโหดร้ายเหรอ จะตายเฮ้ยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยเอ้ยอย่าสิไม่ชอบใจไม่ชอบใจ โอ้โหโอ้โหเกือบโดน ขอพยาบาลหน่อยครับจะตายแล้ว <laughs> เฮ้ยหัวใจ สุดยอดไอ้หนอนดินโอ้โหไอ้หนอนเราไอ้เกือบโดนใกล้จะเจอบอสหรือยัง เฮ้ย โอ้โหสวัสดีเพื่อน จุดอ่อนแกคือตรงไหนเอ่ย โอ้ตรงไหนไม่รู้นะสงสัยจะเป็นตรงหลังมันครับผม ไอ้โอ้โหไฟฟ้าไฟฟ้าโดนโดนนี่ยิง missile รัวๆ <laughs> ไปไงล่ะ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิจ่อนั่นแหละจ่อเลยครับจ่อเลยครับโอ้ยไอ้จะตาย อย่าโอ้โหพวกนี้อันตรายข้างบน มาใหม่แล้วครับผมมาสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีสักตัว <laughs> โอเคไม่เป็นไรค่อยๆจ่ออุ้ยอย่ายิงฉันเลยอย่ายิงฉันไอ้บ้าพวกนี้บอกว่าอย่ายิงนี่แน่สอยให้หมดเอาละ missile เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเพื่อนใกล้ตายหรือยังเราเนี่ยแหละใกล้ตายแล้วครับ <laughs> เฮ้ยไฟฟ้าเอ้ยอย่าซี่โอ้โหใกล้ตายแล้วเรียบร้อยโอ้โหตัง25เต็ม <laughs> ตายซะเถอะไอ้บอส สุดยอด <laughs> คราวนี้เราเจอเอเลี่ยนมังกร3หัวครับผมเป็นเอเลี่ยนป่าซะด้วยนะรับรองว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมโอเคครับเริ่มเล่นกันเลยไหนดูสิมีตังประมาณ 1,500 ครับผมก็ไม่ต้องอัพอะไรดีกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยออกมาจนภัยในป่านะ มาแล้วครับโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยมด <laughs> มดหรือเปล่าอุ๊ยไส้เดือนไส้เดือนหุ่นยนต์ ออกมาจากนี่เฮ้ยทำไมยิงแล้วหดยิงแล้วหด <laughs> ตัวนี้ที่แบบยิงแล้วหดนะครับน่ารักเหลือเกินโอ้ยรู้สึกว่าด้านหลังจะมีพืชกินคนครับเฮ้ยรู้สึกว่ามันเดินยากเหลือเกินนะพวกนี้ชอบมาจ่อหน้าโอ้โหอย่าสิอย่ามาเกะกะนี่แน่เราต้องมีเพื่อนช่วยยิงนะครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหพวกไส้เดือนเยอะเหลือเกินโอเคเฮ้ยอย่าสิโอ้โหไอ้เม็ดเม็ดโดนทีเดียวนี่กากเลือด ไม่เอาไม่เอาพี่อย่าเล่นอย่างนี้ต้องหลบให้ดีครับผมยิงอะไรเม็ดเม็ดเพียบมานี่ระเบิดไปซะไม่ยอมตายวะเฮ้ยเราไม่โจมตีมันแล้วอาศัยการหลบดีกว่าโอ้โหเม็ดเม็ดเพียบอ้าว อันตรายอันตรายยิงจ่ออ้า โอ้โหเกิดใหม่เลยครับเมื่อกี้ใช้หัวใจฟรี <laughs> หัวใจ3ดวงมาสิคราวนี้แหละต้องหลบให้ดีกว่าเดิม หลบพลิ้วครับหลบพลิ้วใจเย็นใจเย็นไอ้ยานอวกาศอย่าสิเฮ้ยทำไมมันลงด้านล่าง <laughs> มีการลงด้านล่างครับผมเอ้ยอย่าพึ่งแม่หลบก็ยากอยู่แล้วยังจะมากัดหน้าอีก เอ้ยโอ้โหเกือบโดนโอเคครับไปต่อครับผมไอ้ไส้เดือนนี่เนี่ยยิงให้หดยิงให้หดอุ้ยยานชนไอ้บ้ายานชนเฮ้ยบอส เอาละทีนี้ <laughs> อ้ายใจเย็น หัวเขียวครับหัวเขียวอู้ใจเย็นนะนี่ missile รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะตามเราตลอดครับผมต้องหลบให้ดียิงจ่อโอ้โหมา2เม็ด มา2เม็ดนี่เอาละครับเก็บ missile ไว้ก่อน หลบให้ผิวหลบให้ดีหลบให้ไวเอ้ย โดนไปแล้วนิดนึงโอ้โห3เม็ดไม่ได้ละต้องใช้ missile ครับผม นั่นแหละครับเรียบร้อยใกล้ตายหรือยังไอ้บอสบ้า กลับมาอีกรอบครับผมคราวนี้แหละเราต้องปราบบอสให้ดีนะโอ้โหแล้วมันลงตรงนี้มันอันตรายไหมเนี่ยไอ้หนูเอาละครับมาถึงบอสครับผมแต่ดูเลือดเราสิครับ <laughs> โอ้โหเอาละครับไม่ต้องห่วงค่อยๆสอยเหมือนเดิม นั่นแหละครับหลบให้ผิวหลบให้ดีเหมือนเดิมก็พอครับผมไอ้มังกรสามหัวแกตายซะเถอะแหมไม่ใช่มังกรดิมันเหมือนกับพืชกินคนครับเอาละใช้สมาธิในการหลบกระสุนวงจักร <laughs> อ้าวโอ้โหใจเย็นใจเย็นเรายังมีตัวสำรองอยู่ไม่ต้องห่วงนี่แน่ missile มี missile เอารัวเอารัวเลยเอารัว <laughs> เป็นยังไงล่ะครับไม่แน่นะตัวเดียวก็อาจจะฆ่ามันได้ ดูสิครับละโอ้โหใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ตายซะเถอะตายสักทีเอ้ยโอ้โหพ่นสาร เกินไปครับผมเอาละนี่เนี่ย missile เรียบร้อยหัวกระจายโอ้โหตัง ต้องรีบเก็บครับผม สุดยอดเลยครับเป็นด่านที่เรียกได้ว่าโหดร้ายสุดยอดนะครับด่านเมื่อกี้โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ4ด่านครับผมก็จะมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับในตอนหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อยาลำใหม่นั่นเองครับผมตอนนี้ก็ขอไปเก็บตังค์ก่อนนะครับโอ้ยครับก็สำหรับใน Toon Shooters 2ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ